กิจกรรม วัดและประเมินผลการสอนออนไลน์ วัตถุประสงค์ของกิจกรรม หนึ่ง วัดและประเมินระบบ กลไก และเทคนิควิธีการสอนออนไลน์ สอง วัดและประเมินความพร้อมของการจัดการบริหาร การสื่อสาร การบริการของทีมบริหาร สาม วัดและประเมินผลเทคนิควิธีการของการจัดการสอนของคุณครู สี่ เพื่อการปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ให้กับนักเรียนในมิติใหม่ และผลการประเมินที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนไม่ใช่วัตถุประสงค์หลัก หากแต่เป็นการปรับปรุงแก้ไขให้การสอนออนไลน์มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ก่อนอื่นเลย คุณครูต้องกล่าวคำว่าขอโทษ ท่านผู้ปกครองอีกครั้ง ที่ทางโรงเรียนไม่สามารถเปิดเรียนได้ตามปกติ คุณครูไม่สามารถดูแลนักเรียนได้อย่างใกล้ชิด และต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองเป็นอย่างยิ่ง ที่ช่วยดูแลนักเรียน ขณะทำการเรียนการสอนที่บ้าน ช่วงมาสนุกกับ Live Worksheet กันเถอะ ถ้าดัน อันดับแรกเด็กๆจะได้ลิงก์ Live Worksheet หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ นี่คือแบบประเมินพัฒนาการศิลปะสำหรับน้องๆอนุบาลหนึ่งค่ะ ดูเหมือนเด็กๆจะพร้อมกันแล้ว ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มทำกันเลย ในตอนที่หนึ่งจะเป็นตัวอย่างการพิมพ์ชื่อ นามสกุล ชั้น เลขที่ ก่อนจะทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วกรอกข้อมูลได้เลยค่ะ ในส่วนนี้จำเป็นต้องกรอกข้อมูลนะคะ เพื่อที่คุณครูจะได้รู้ว่าเด็กๆคนไหนส่งมาให้คุณครูแล้วบ้างค่ะ โจทย์เขาบอกว่าจงโยงเส้น และเลือกคำตอบที่ถูกต้อง วงเล็บ colors หรือว่าเรื่องของสีนั่นเองค่ะ ในตอนที่หนึ่งจะมีห้าข้อให้เด็กๆโยงเส้นนะคะ สีที่เหมือนกันค่ะ เริ่มที่ดวงดาวดวงที่หนึ่งค่ะ เลขหนึ่งที่ลูกศรชี้นะคะ อันนี้คือสีอะไรนะคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ yellow yellow สีเหลืองนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆโยงเส้นนะคะ ไปหาดาวที่มีสีเดียวกันเลยค่ะ และข้ออื่นๆ จะทำแบบเดียวกับข้อที่หนึ่งค่ะ และข้อที่สอง ดวงดาวดวงที่สอง มีชื่อว่า sky blue sky blue ให้เด็กๆโยงเส้นได้เลยค่ะ ข้อที่สาม ดวงดาวดวงที่สาม มีชื่อว่า pink pink ให้เด็กๆโยงเส้นไปหาสีเดียวกันเลยค่ะ ข้อที่สี่ ดวงดาวดวงที่สี่ มีชื่อว่า green green ให้เด็กๆโยงเส้นไปหาดวงดาวที่มีสีเดียวกันเลยค่ะ และข้อที่ห้า ดวงดาวดวงที่ห้า มีชื่อว่า brown brown ให้เด็กๆโยงเส้นไปหาดวงดาวที่มีสีเดียวกันเลยค่ะ และตอนต่อไปข้อที่หกถึงข้อที่สิบจะเป็นการเลือกสีให้ตรงกับคำศัพท์ด้านหน้าค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ข้อที่หก ที่ลูกศรชี้ ด้านหน้าคำศัพท์ก็คือ yellow yellow มีสีให้เลือกนะคะ มีกล่องที่หนึ่งและกล่องที่สอง เด็กๆจะเลือกคำตอบไหน เลือกได้เพียงคำตอบเดียวค่ะ หากเด็กๆ ติ๊กเลือกทั้งสองกล่อง แปลว่าผิดนะคะ เลือกได้ข้อเดียวเท่านั้นค่ะ กล่องที่หนึ่งหรือกล่องที่สองดีคะ ข้อที่เจ็ด pink pink มีให้เลือกสองกล่อง เช่นเดียวกันค่ะ เด็กๆจะเลือกกล่องไหนดีคะ ที่เป็น color pink pink ข้อที่แปด red red ข้อไหนที่เป็น color red ให้เด็กๆเลือกได้เลยค่ะ Number nine ข้อที่เก้า purple purple เลือกกล่องไหนดีคะ ที่เป็น color purple และข้อสุดท้าย number ten black black กล่องไหนคะ ที่เป็น color black black และขั้นตอนสุดท้ายเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เพื่อเป็นการยืนยันข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง นั่นคือการแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอให้เต็มนะคะ แบบฝึกหัดที่เราทำเสร็จแล้ว แบบนี้เลยค่ะ ดังตัวอย่างที่คุณครูโชว์ให้ดูนะคะ แล้วส่งให้คุณครูประจำชั้นในไลน์ส่วนตัวเป็นรายบุคคลค่ะ และวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ